Walking the moonlight ずっと君と歩いていこう。道の先は。
ฉันได้ยินมาว่ามีคนเห็นผู้หญิงผมขาวเข้าไปในห้องของท่านอัศวินผู้ก่อตั้งด้วยนะ ไร้สาระน่าผู้หญิงผมขาวในวังงั้นเหรอ แล้วตอนนี้เธออยู่ไหนกันล่ะ ข้าก็ไม่รู้อะแต่ว่ากันว่าผู้หญิงคนนั้นลอยอยู่ในอากาศ ไม่แน่เธออาจจะเป็นผีหรือไม่ก็อะไรทำนองนั้นนะ และข้ายังได้ยินข่าวลือมาว่ามีคนได้ยินเสียงร้องครางของผู้หญิงมาจากในห้องด้วยนะ เออนะเออนะ นี่เธอเป็นใคร ย่องเข้ามาในพระราชวังแบบนี้ เธอต้องการจะทำอะไรกันแน่ เดี๋ยว เอ๋ไอซ่า งั้นเหรอ หยุน ในที่สุดก็ได้เจอเธอ ค่อยยังชั่วที่เธอปลอดภัย ถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์เคียร์บอกให้เชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันคง ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง เคียร์ไม่ได้อยู่กับเธอเหรอ แล้วเธออยู่ที่ไหนกันล่ะ เธอและเจ้าหญิงยูโรน่าออกมาจากโลกปีศาจนั้นได้ยังไงกัน เรื่องมันยาวนะ นั่งลงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุย นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น อย่างนั้นเหรอ ท่านพ่อเมื่อเขาจากไป เขาจะต้องมีความสุขมากนะ แน่นอน แล้วก็นี่ของเธอ นี่คือ พ่อของเธอขอให้ฉันมอบมันให้กับเธอนะ นี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งพลังอำนาจ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์รุ่นก่อนมี ความสามารถของมันใกล้เคียงกับพลังต้นกำเนิดเลย ท่านพ่อทิ้งมันไว้ให้ฉัน ขอบคุณนะ ฉันจะเก็บมันให้ดีอย่างแน่นอน เรื่องของเธอก็โอเคแล้ว งั้นได้เวลาที่เธอต้องบอกได้แล้วว่าตอนนี้เคียร์อยู่ที่ไหน ใช่ อาจารย์เคียร์ อาจารย์เคียร์อยู่กับฉันมาตลอด แต่จู่ๆเธอก็หายตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อน หายตัวไปเหรอ เมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันได้ยินมาว่าเจ้าหญิงลูน่าขึ้นครองบัลลังก์และขึ้นเป็นจักรพรรดินี เราก็เลยวางแผนที่จะกลับไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิด้วยกันนะ แต่ ในคืนก่อนกำลังจะเตรียมเดินทางมาเมืองหลวง อาจารย์เคียก็หายตัวไปและทิ้งจดหมายนี้ไว้ให้กับฉัน จดหมาย ไอซ่าเมื่อเธออ่านจดหมายฉบับนี้ ฉันน่าจะออกไปแล้ว ฉันต้องขอบคุณที่เธอดูแลฉันในตอนที่ฉันบาดเจ็บ ขอบคุณมากนะ ถ้าความสามารถเวทมนต์ของเราตรงกัน ฉันก็อยากจะรับเธอเป็นศิษย์คนที่สอง แต่น่าเสียดายที่เวทน้ำแข็งไม่ใช่เวทที่ฉันมีความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับหยุนตาประทับศิษย์อาจารย์ทำให้ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของเขา จึงทำให้ฉันแน่ใจว่าเขายังไม่ตาย เมื่อเช้าวานนี้มีข่าวการก่อตั้งจักรวรรดิเฟมใหม่โดยลูน่า ข่าวมันกระจายไปทั่วถนนและตรอกซอกซอย ฉันมั่นใจว่าหยุนจะต้องอยู่กับลูน่าไม่ผิดแน่นอน แต่ตอนนี้ฉันไม่มีหน้าไปเจอเขา เพราะฉันหิวถึงถูกผนึก นี่คือความประมาทและความผิดของฉัน ฉันจะหาวิธีปลุกฮิวให้ได้ และฉันจะไม่ไปหาหยุนถ้ายังปลุกฮิวออกมาจากผนึกไม่ได้ ไอซ่า ฉันอยากรบกวนเธออีกเรื่องหนึ่ง ได้โปรดทักทายอาจารย์สิทธิ์ทึมให้ฉันด้วย และแสดงความยินดีกับลูน่าแทนฉันด้วยนะ ไม่ต้องห่วงพลังเวทของฉันฟื้นคืนกลับมาแล้ว ด้วยยาและก็สมุนไพรที่เธอเอามาให้ฉัน ฉันจะนำฮิวกลับมาให้ได้อย่างแน่นอน มีแค่นี้แหละ เธอทิ้งจดหมายเอาไว้แบบนี้และเดินทางไปคนเดียว เฮ้อเป็นอาจารย์ที่งี่เง่าจริงๆเลย ลูน่าทีนี้ก็กลับมาคุยกันได้แล้วใช่ไหม เออเออเออ หืม นี่เธอกำลังฟังฉันพูดอยู่หรือเปล่าเนี่ย สรุปก็คือขี้ออกไปหาเบาะแสข้อมูลเพื่อปลดผนึกดาบราชันแห่งสายลมด้วยตัวคนเดียว ฮะ จริงๆเลย อย่างไรก็ตามเมื่อรู้จุดประสงค์ของเธอแล้วก็ไม่ยากแล้วล่ะที่จะตามหาเธอนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเธอจะต้องกลับไปที่อาณาจักรคาเนส อาณาจักรคาเนส งั้นเหรอ แล้วก็มีคนของตระกูลพ่อเด็กคนหนึ่งที่เหลือรอด ชื่อของเขาก็คือคลาย ตามข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของฉัน เขาถูกพบในอาณาจักรคาเนส มีความเป็นไปได้สูงที่เคียร์จะไปที่อาณาจักรคาเนสเพื่อหาใคร ไม่ต้องห่วงเรื่องที่นี่ นายไปที่อาณาจักรคาเนส แล้วพาเคียร์กลับมาเถอะ เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องทางนี้ให้นายเอง ฉันสามารถไปได้ด้วยเหรอ ถึงจะไม่ให้ไปก็แอบไปอยู่ดีใช่ไหมล่ะ โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่อยากให้นายออกห่างจากฉันเลย แต่เคียร์เป็นคนสำคัญมากสำหรับฉันและอาณาจักร ดังนั้นนายต้องพาเธอกลับมาให้ได้ล่ะ ฉันก็อยากไปหาเคียร์กับนายถ้าเป็นไปได้ แต่ในฐานะจักรพรรดินีฉันไม่สามารถออกห่างจากอาณาจักรที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ได้ ลูน่า งั้นฉันจะไปกับหยุน เธอชื่อไอซ่าใช่ไหม ค่ะ เพราะหยุนไม่อยู่ คนรอบข้างที่ฉันไว้ใจก็มีไม่พอ สรุปก็คือเธอจะต้องอยู่และช่วยฉัน อาเด ฉันเหรอ ไอซ่ากลัวใหญ่แล้วเห็นไหมนั่น นี่หยุน แม้ว่าฉันจะขอให้นายไป แต่นายก็ควรระวังไม่เข้าไปพัวพันกับผู้หญิงแปลกหน้าด้วยล่ะ ตอนที่นายอยู่ข้างนอกนะ ถ้ามีข่าวมาแจ้งว่านายไปเหลวไหลอยู่ข้างนอกหรอก็ ฉันไม่รับประกันหรอกนะ ว่าจะทำอะไรกับไอซ่าตัวน้อยที่น่ารักบ้าง อุ๊ย ฉันล้อเล่นเกินไปหรือเปล่า ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ยังไงก็อย่าปล่อยให้พวกเรารอนานเกินไปนะ กลับมาเร็วๆด้วยล่ะ เข้าใจไหม รับทราบคุณจักรพรรดิดีๆ ทางตะวันตกของอาณาจักรคาเนส เมืองคา ฉันได้ยินมาว่าแม่มดแห่งเปลวเพลิงตั้งใจจะประมูลของเวทมนต์ที่ชื่อว่าเพลิงฟีนิกซ์ที่แท้จริงด้วยล่ะ แต่ทำไมกันนะ ทำไมแม่มดแห่งเปลวเพลิงถึงมาอยู่ที่นี่กัน การก่อกบฏของจักรวรรดิเฟมจบไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ ใครจะไปรู้กันเล่า ตอนนี้ทุกคนสนใจแต่อาวุธนั่นกันทั้งนั้น แต่ของเวทมนต์นั่นก็หายากจริงๆนั่นล่ะ พวกคนที่มีอำนาจส่วนใหญ่ในเมืองก็ไปทางตอนเหนือของเมืองเพื่อเข้าร่วมกับประมูลกันทั้งนั้น เคียร์ไม่ได้มาที่นี่เพื่อตามหาคนเหรอ แล้วฉันจะเข้าร่วมกับประมูลได้ยังไงกันล่ะ แต่เนื่องจากมีข่าวเกี่ยวกับเคียร์เราต้องไปดูก่อน อะไรนะ แล้วเราต้องรออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย เรียกให้มาประชุม แต่ตอนนี้ยังไม่ไปถึงอีกงั้นหรือ อดทนอีกหน่อยนะเพื่อของเวทมนต์นะ ขออภัยที่ต้องให้ทุกท่านต้องรอนาน มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันนะครับ ใช่พวกเราเพิ่งมาถึงเอง <laughs> ฉันจะไม่พูดอะไรไร้สาระแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันมีเวลาไม่มาก ดังนั้นฉันจะไม่มาเสียเวลาประมูล ใครก็ตามที่ให้ราคาสูงที่สุดก็เอาไปได้เลย ฉันใส่มันไว้ในแหวนมิติเรียบร้อยแล้ว นั่นมัน ฉันให้10,000เหรียญทองหอการค้าของเราให้ 15,000 เหรียญทอง อย่าไปเสียเวลาเลยดีกว่านะ100,000เหรียญทองแลกกับเพอร์ฟิดิกที่แท้จริง กิลโมเรของเราต้องการมัน นะ100,000เหรียญทอง
Couldn't stop us, like a good drug. Never
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเป็นเทพอัครสาวกอยู่ดีๆได้มาสร้างฮาเร็มที่โลกมนุษย์ซะงั้น EP ที่ 145 ถึง 146 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better Back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.